เอากราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับเด้อ อ่ามื้อนี้พ่อพ่อครับลุงโบคือเก่านั่นแหละครับมื้อนี้ลุงโบจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกัน หว่านแหพี่น้องอยู่ไสละวะสันอยู่บ้านม่วงใหญ่พี่น้องตำบลโพนงาม อ่าอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามพี่น้องเออกายขอนแก่นมาแค่สิบกิโลเท่านั้นพี่น้องมา อ่าเบิ่งจังหวัดนี้พี่น้องโอ้โหพี่น้องเอ้ยอ้าวสุดยอดครับผม อ่าเซียนต่ำเซียนต่ำว่าสั่นครับเบิ่งกันพี่น้อง
ปลาปะนินแล้ว
เอาสิหลายว่าหลายก็เบิ่งกันครับสำหรับแหนี่ครับ เอาทายถ้ำจังหวัดแรกของแหเรือพี่น้อง เออเอามา
โอ้ยเด็ดเดือดออกหมดแล้วบอย
เอามามามา สุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอดครับผม
แก
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา เอาพี่น้องกองเสียทักทายกองในกองเสียเอา เอากองเสียบ้านม่วงใหญ่พี่น้องสุดยอดอ่า จังหวะนี้พี่น้องไปยังไงครับ เอาเบิ่งกันครับเบิ่งกัน เอาพี่น้องมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับกองเสียพี่น้อง <laughs> กองเสียบ้านม่วงใหญ่พี่น้อง <laughs> สุดยอดเอา ปากกุมใหญ่ครับปากกุมใหญ่ครับ เอา กองเสียบ้านม่วงใหญ่พี่น้องบ่ธรรมดาครับ <laughs> เออเอา เออปลานี่เป็นปลาธรรมชาติพี่น้องบ่แม่นปลาเลี้ยงครับ เออสานี่ก็เป็นสาธรรมชาติครับประมาณร้อยหกสิบไร่พี่น้อง เออสำหรับ อ่าทั้งความพยาบาลก็ฝากข่าวข้าวมาแล้วพี่น้องเด้อเออสำหรับผู้กระเจ้าเหมาสาเหมาปลาพี่น้อง เออให้มาแวะเบิ่งทั้ง อ่า บ้านม่วงใหญ่นะพี่น้องอ่า ทั้งบ้านม่วงใหญ่ครับ อ่าตำบลโพนงามอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามพี่น้องเอา มาเบิ่งว่าสิพ่อเป็นตัดเหมาบ่ครับหนาแรงก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเป็นตะพากันลงมาประมาณร้อยหกสิบไร่พี่น้อง ป่าธรรมชาติเน้นๆครับบ่ได้ลงหลายปีแล้วพี่น้อง เออป่าบ่ได้ปล่อยดอกว่าซั่นเป็นป่ามาจากน้ำซี่พี่น้อง เอาผู้ว่างก็มาเบิ่งครับ ฝากทั้งแม่นางแนวว่าซั่นเอา แม่นางพอนิด เออเอา ทางพอสร้างครับเอาเบิ่งกันครับ เออ สุดยอดครับ มาเบิ่งกันพี่น้อง เอาจังหวะนี้ครับ มาบ่มาบ่ เอามา เอากับพ่อได้อยู่ได้กินครับผม สุดยอดครับกองเสียเฮาบ่ธรรมดาพี่น้องเอา พอได้อยู่ได้กินว่าสั่นว่า เสี้ยนต่ำเป็นคนวานเสี้ยนแก่เป็นคนพ่ายว่าสั่นพี่น้องอ่าเสือสีชมพูว่าสั่นคนทั้งบ้านม่วงไงนี่ล่ะพี่น้อง เออผู้กระเจ้าหากินน้ำลำน้ำซี่พี่น้องเอา เบิ่งจังหวะนี้พี่น้องเอาเป็นจังหวะแรกของคลิปนี้พี่น้อง เออเป็นจังใดละว่าสั่นได้บ่ว่าสั่น เอามา เอา สุดยอดครับสุดยอด มาเลยครับมาเลยครับ ตอนนี้เราก็โซ่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันแหจังหวะนี้สิเป็นจังใดครับ มาแดดก็เริ่มออกแล้วพี่น้องฮ้อนกาฮ้อนครับเอา เบิ่งจังหวะนี้ครับเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง มาบ่ป่าโอ้ยสุดยอดครับโอ้กองเสียพี่น้อง กองเสีย มื้อนี้ผมมีค่าบัตรครับบัตรฟรีพี่น้อง
บอกหยอกเพิ่น
เออเอามา ลงแหแล้วครับตั้งบุญลงแหแล้วครับ เอา เอาผู้วานกับพ่อได้เยอะได้กินพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาปักกุมครับตัวใหญ่พี่น้องเอา เอา
อย่าให้ผิดพลาดนะ
เอาเสียเราเนี่ยเสียเราเนี่ยว่าสั่นว่า เออเอา อุตส่าห์เสียอย่าให้ผิดพลาดเด้อว่าสั่น อย่าให้เสียหน้าเสียหนวดเด้อว่าสั่นว่า เอามา เอา เอายกขึ้นในเบิ้งเลยเด้อ ถือบ่บูว่าสั่นเอา มา หาพ่อใดครับพ่อใดครับเอาเบิ้งผลต่อครับ หาพี่น้องจะมาวานเรือครับ
หมู่บ้านจะบ่มา
อ่าสุดยอดครับ เอากำลังห้าวครับ มาบ่ป่ามาบ่ เอาอยากเห็นใกล้ๆพี่น้อง ป่าน้ำซี่ครับ
คนโลกสามคุยเนี่ยบ้านแล้วสามรอบแล้ว
เดี๋ยวสวยครับ
เขาไปไปไป
มา
ไปไหนเยอะ อันนี้มาเรียน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาสุดยอด เห็นจ้าๆเลยพี่น้อง <laughs> เห็นไกลๆครับเอาสุดยอดครับ
เอาหาบอกว่า
เอาสมุนกับว่านแล้วพี่น้อง
กันกินไปเนี่ย
เอาทางพี่เป็นไง ฮะ อ่าพ่อใดครับพ่อใดครับพี่น้อง หาทั้งบนเป็นไหนทั้งบน
อ่ะแตงโมมาจ้า
เอาเลยครับขอบคุณครับ เอา
หวาน
สาระ โอ้ยเอา
โอ้ยไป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 ห้องตัว
ปวดพวกคักเนี่ย
มันถุงแหมันอยู่โอ้ย แหมันขาด
มาเบิ่งกันพี่น้อง
บังบังบัง แม่จ้า แม่ยังไง เฮ้ยเฮ้ยจังหวัด ไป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 อ่ะโว้ยปั่นตายเลย
เอา สุดยอดครับ
ไอ้กระดูกปืนน่ะเด้อ
เอา
ความก็ได้อ่ะ
เอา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  เอาเอาเอาเรื่องปลาเลยว่ะเรื่องปลา เล่นเล่นเล่นโอ้ยมาสวย งามเลย
เอาลีลาครับลีลา
ล่า
เออลีลาลีลา <laughs> เออเอาได้เขากล้องแล้วพี่น้อง เออผู้วันเสี้ยนต่ำอ่าผู้ไพ่เสี้ยนแก่ว่าสันว่า เอาสองเสี้ยนบ้านม่วงใหญ่พี่น้อง เออสำหรับเรือลำนี้มีลำเดียวครับ เอา เอากล้องแล้วบ่อยากถือพี่น้อง
ว้าว
คือคักครับคือคักครับ
พูดแม่อันพูดแม่เต้นอยู่ไหนพูดแม่แง่เพิ่นพูดแม่
อ๋อก็พ่อได้อยู่ได้กินครับ
ว้าว มันหลายย้อนไปแล้วว่าหันยังลงมาเอาปล่อยไฟว่าเป็นปล่อยไฟ แกมันจะร้อนหลามันเงา อันบักหัวเฮ็ดมันบ่ได้หรอก
อ่ะเบิ่งกันครับพี่น้อง
อ๋อบางอันนี้มันก็เล่นตะน้ำ ปลาตาบอดแล้วมาตุ่มได้
โอ้มันคือหมาตัวใหญ่เลยวะ หมาตัวใหญ่ขนาดเลย
เอาผมปั่นได้ครับ
เอาคนมาเยอะเลยเนี่ยไม่ไปกลับอ่ะ กองเชียร์เมียกันนะ
ของเสียเมียแหละครับหนีแม่บ้านแล้วพี่น้อง
ไปกันเด้อ กันเที่ยงไปกินข้าวกัน
เอาเมียแหละครับ
โอ้ไปบังไงเลยจริงไง แหเลยว่าลูก
เอา พี่น้องเบิ้งต่อครับผม อ่ามื้อนี้อยู่บ้านม่วงใหญ่ครับพี่น้อง อ่าตำบลโพนงามพี่น้อง อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม เออใกล้ๆกับเขื่อนย่างเลยนะพี่น้อง เออเอา หาอยู่หากินพี่น้องน้ำซี่ตนน้ำ อ่าน้ำซี่ตนตนอ่าตนน้ำหนองว่าซั่น <laughs> อ่าเพิ่นว่าว่าซั่น เอาเบิ่งกันครับพี่น้องจังหวะสวยๆครับ เนี่ยคือบรรยากาศพี่น้องเอา เบิ่งกันครับผมเอาเบิ่งกันครับ แต่ละจังหวะ เป็นจังใดแล้วว่าซั่น ได้กันบ่ว่าซั่นว่าเอาเบิ่งกันครับพี่น้อง มา เอาได้บ่ได้บ่ว่าซั่นว่า เอายกขึ้นให้เบิ่งน้ำแน่เอาพ่อได้ครับพ่อได้ว่าซั่นว่าปักกุ้มปักกุ้มว่าซั่นพี่น้อง เอามาแล้วครับเอาเอาเอามาแล้วครับ เอาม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 า เอายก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  เอามันครับได้เข้ากล้องแล้วพี่น้อง เอาสิเห็นทั่วโลกครับ เออเอาไทยอีสานบ้านเฮาว่าสั่นพี่น้อง เออกดลงเขาเขาเขาไปเบิ่งได้พี่น้องใน Facebook อ่าใน YouTube ครับผมอ่าไทยอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เอาพิมพ์ลงไปแล้วก็ กดเบิ่งโลดครับอ่ามีหลากหลายครับ สไตล์ของคนอีสานบ้านเฮาหาอยู่หากินพี่น้อง เออเอาทางพุ่นเป็นยังไงว่าสั่นเบิ่งกันครับ ได้บ่ได้บ่ เออสองฟังฝากพี่น้องของ อ่า สะพานขามห้วยครับ อ่าห้วยที่คัดไหลมาจากทางน้ำซี่พี่น้อง ฝายฝายว่าสั่นบนห้วยฝายว่าสั่น ฝายน้ำห้องน้ำห้องน้ำกองน้ำห้อง <laughs> เอา พ่อได้อยู่ได้กินครับพี่น้องเอาสุดยอดครับ เออพ่อได้พ่อได้อยู่ว่าสั่นว่า เอาทั้งพี่เป็นจังใดแล้วว่าสั่น ปลายังเต้นดีครับพี่น้อง เอาแม่เอาแม่เอาแม่ว่าสั่นไม่ยังละเอาแม่ เอาปลาออกมาแล้วปลาออกมาแล้วว่าสั่นเอา ตอนนี้กาผู้เสียกาเสียครับ เอา ผู้เสียกาเสียพี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งกันครับได้ว่าว่าสั่นเอาเบิ่งกันครับ มาบ่มาบ่ว่าสั่นเอา เอาพ่อได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องเอาสุดยอดครับ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วครับ เอาไปปดเอาไปปด เออปลากุ้มครับปลากุ้มพี่น้อง อ่าสิเป็นปลาเป็ดปลากุ้มครับตัวใหญ่ๆพี่น้อง เออตัวสวยด้วยครับปลากุ้ม อ่าสุดยอดครับ เอาพี่น้องตอนนี้เสี้ยนค่าคำไปด้วยเสี้ยนแหพี่น้อง เอาสุดยอดครับผมเต็มทั้งบ้านม่วงใหญ่ครับหาอยู่หากินพี่น้อง เอาเป็นปลาประเภทใดวะสั่นเอาปลากุ้มวะสั่นพี่น้อง เออเอา ปลากุ้มปลาซอยครับสุดยอดเอา เนี่ยแหละครับปลาไม่จะตัวบักง่ายๆจังสิล่ะพี่น้อง ปลาน้ำซี่วะสั่นพี่น้องเอา เนี่ยแหละครับสุดยอดครับผู้สร้างแหก็สร้างอยู่หันละครับเอาได้เทื่อละตัวสองตัว เออเก็บเล็กผสมหน่อยไปละพี่น้อง เออเอา เบิ่งกันครับอยู่ในสาเป็นยังอยู่ใน หนองเป็นจังไดวะสั่นว่าเอาเบิ่งกันครับ คึกคักคึกคัก เอออันนี้ก็เบิ่งอ่าเพื่อความเพลิดเพลินนะพี่น้องเด้อ เออบ่แนะนำให้มาว่าสั่น เออบ้านม่วงใหญ่เอาเบิดแล้วละว่าสั่นว่า <laughs> เออป่าอยู่นี่บ้านม่วงใหญ่เอาเบิดแล้วล่ะครับ เออมาบ่ทันดอกว่าสั่น เออเอาจังซี่ล่ะพี่น้องหาอยู่หากินครับผม เออพวกล่ะครับชาวบ้านบ้านม่วงใหญ่พี่น้องหาอยู่หากินครับ เออ นี่แหละครับบรรยากาศสวยๆพี่น้องเป็นฝายครับ อ่าน้ำล้นมาจากน้ำซี่พี่น้อง เออไหลเข้า อ่าเขาเอื้อนว่าบึงเนาะพี่น้องเนาะ เออเป็นบึงบักไงครับ แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านก็ฝาก อ่าทางลุงโบประกาศครับสำหรับผู้สิมารับเหมาเด้อ เออแวะมาเบิ่งสะก่อนว่าสั่นเอาร้อยหกสิบกว่าไร่ว่าสั่นเนื้อน้ำว่าสั่นพี่น้อง เอาฝากมาว่าสั่นสำหรับผู้เขาเจ้าสนใจสิมาเหมา เออเหมาลงครับเน้นป่าธรรมชาติเป็นพิเศษว่าสั่นเอา ทางพุ่นเป็นจังไดได้กันบ่ว่าสั่นเอาเบิ่งกันครับ มา เอาพอได้บ่ เอาก็พอเห็นตัวปลาอยู่พี่น้อง เอาสุดยอดครับสุดยอด เอาจังหวะนี้พี่น้อง มาบ่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาแหทีก็ได้หลายครับแหห่างก็ได้น้อยครับแต่ว่าคัดไส้พี่น้อง ปลาบ่ค่อยถึงแล้วว่าสั่นบ้านม่วงไงเอาเบิดแล้วว่าสั่นเอา เออมาก็บ่ทันดอกว่าสั่น เอออย่ามาเด้อว่าสั่น <laughs> ปลาเบิดแล้วว่าสั่นว่า <laughs> เออเอา เป็นไงพ่อ เอาโอ้ยว่าสั่นว่าโอ้ยปานผู้เฒ่าอีหลีแล้วว่าสั่น <laughs> โอ้ยปานผู้เฒ่าว่าสั่นพี่น้องเอ้ยปวดพวกคักแนวว่าสั่น เออ เอาได้กันทั้งสี่แหละครับสุดยอดครับผม อ่าได้น้อยได้หลายครับผสมประเสกันไปพี่น้องเอา มา แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นปลากุมครับ เอา ปลากุมแล้วก็ปลาขาวสอยพี่น้อง สวยๆครับ ปลากุมก็ตัวใหญ่ดีเลยพี่น้อง สวยๆ เอาเบิ่งกันครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอามาเลยครับ พอได้พอได้ว่าสันว่าปลากุมอ่าแล้วปลาข้าวซอยแล้วพี่น้องเด้อ เอาสุดยอดครับปลากุมตัวใหญ่ดีพี่น้องปลากุมน้ำซี่ครับ เออ เอาสุดยอดครับ เอาทั้งพุ่นเป็นยังไงเอามาเบิ่งกันครับ เออ ว่าแหตอนนี้แหของกันแล้วครับสายสะไดแหของกันแล้วพี่น้อง จากว่าแหผู้ใดเป็นแหผู้ใดแหละครับ เออเอาอย่าลงแหกันเด้อว่าสันว่า เอาลงไปเอาลงไปว่าสัน เอา เบิ่งกันพี่น้องเบิ่งกันครับเบิ่งกันแลกกันพี่น้อง เออเอา ไปใส่พ่อไปใส่ เมียบ้านแล้วบ่ ไป <laughs> เมียบ้านแล้วว่าสันว่า เอา เอามึงจะว่านี่พี่น้อง อยู่ไสน่ะ โอ้ยบ่ไปบ้านหมองมันเต้นเนาะ ไปบ้านล่องเบิ่งดู แม่นมันเต้นจากเนาะ เอาเบิ่งกันพี่น้องเบิ่งกันครับ อ่าได้บ่ปลาจังหวะนี้พี่น้อง เอาเห็นตัวปลาแล้วครับ ไปแล้วครับ บดอังเทิงฟังแล้วพี่น้องเอาพอได้ครับ อ่าเบิ่งกันครับได้บ่พ่อท่านเอา เอาพี่น้องเนี่ยคือปลาเราได้ครับผม สุดยอดนะ นี่แหละครับปลาที่เราได้ครับพี่น้อง เออถือว่าบ่ธรรมดาครับผม เอาได้เรื่อยๆครับ แกงปลาบ้างนะ พี่น้องเอ้ยนี่ครับปลากุ้มครับ โอ้ยใหญ่ๆเลยครับสุดยอดเอา ตอนนี้
พุงแคบ
ตอนนี้ก็ชาวบ้านบ้านม่วงใหญ่เอาไปเบิดแล้วครับปลาเออบ่ยั่งเลยล่ะครับมากกับบ่ท่านนะพี่น้อง <laughs> อ่าสุดยอด